ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องรอนักเรียนมาจนเสร็จครบหมดแล้วทุกคนนะครับหรืออาจจะมีบางคนคนสองคนยังไม่เสร็จก็จะไม่รอนะครับเดี๋ยวเวลาเรามีอย่างจำกัดนะครับ นะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับในการปฏิบัติงานสองใบงานนะครับอ่ะคราวนี้ต่อมานะครับ เราจะมาปอกปลายสายไฟนะครับเลือกด้านใดด้านหนึ่งนะครับโดยเริ่มจากสีน้ำตาลก่อนก็แล้วกันนะครับ การปอกนะครับปอกปลายด้านใดด้านหนึ่งประมาณสองนิ้วนะครับประมาณสองนิ้วเราก็กะนะครับกะพอประมาณนะครับสองนิ้วเอาเราเทียบอะไรดีนะครับการคาดคะเนนะครับกะเอาก็ได้นะครับโดยการกะเอาโดยใช้กระบวนการเชิงวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับเข้ามามีส่วนร่วมนะครับนะครับหรือจะเทียบกับข้อนิ้วเราก็ได้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองนะครับสองข้อนิ้วนะครับ นะครับสมมุติเราเทียบแล้วนะครับเราก็จดใบมีดซึ่ง นะครับ การปอกและพันสายไฟมีอยู่สองวิธีนะครับการปอกสายไฟมีอยู่สองวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับการปอกสายไฟแบบนะครับ แบบเป็นเส้นตรงนะครับหรือสามร้อยหกสิบองศานะครับก็จดใบมีดนะครับกะประมาณสองนิ้วนะครับกะเอานะครับหรือจะวัดหรือจะเทียบหรืออะไรก็แล้วแต่จดใบมีดลงไปนะครับไม่ต้องรุนแรงมากนะครับจดใบมีดไปแล้วเสร็จแล้วก็หมุนสายไฟ นะครับอันนี้เป็นการปอกแบบเก้าสิบองศานะครับถ้าในเอกสารในหนังสือเขาจะบอกว่าเป็นการปอกสายไฟแบบเก้าสิบองศานะครับหมุนนะครับสักหนึ่งถึงสองรอบนะครับเมื่อหมุนครบแล้วนะครับนักเรียนก็เก็บใบมีดให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็ทำการ นะครับบิดหมุนนะครับสายไฟนะครับหมุนแล้วก็ค่อยๆถอยหลังนะครับค่อยๆถอยหลังไป นะครับ ถอยหลังไปจนเรื่อยเรื่อยๆนะครับจนมันหลุดออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับก็เก็บปอกสายไฟไว้เผื่อทิ้งขยะนะครับนี่นะครับเราจะได้ประมาณนี้นะครับประมาณสองข้อนิ้วไหมนะครับอ่าเห็นไหมคนคาดคะเนดีก็จะพอดีเป๊ะนะครับ นะอันนี้คาดคะเนเอานะครับไม่ไม่จำเป็นต้อง อะไรมากมายนะครับเราดูเอานะครับกะคะเนเอานะครับเส้นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับการปอกสายไฟแบบ นะครับเก้าสิบองศานะครับเก้าสิบองศา นะครับ เห็นไหมครับจะเป็นเส้นตรงเลย นะครับถ้าคน ทำให้มันเสมอมันก็เสมอนะบางคนทำไม่เสมอหมุนสองรอบสามรอบมันก็จะเป็นรอยนะครับรอยเป็นเกลียวไปนะครับเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับอันที่หนึ่งเสร็จแล้ว นะครับนักเรียนก็ลองค่อยๆปฏิบัติดูนะครับเราฟังแล้วก็ลองปฏิบัติด้วยตัวเองนะครับนะครับทุกอย่างถ้าเราไม่เคย มันก็มีความยากเป็นของธรรมดา อะไรที่เราทำซ้ำๆบ่อยๆนะครับมันก็เกิดความรู้เกิดความชำนาญนะครับซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเราอาจจะดูแล้วเฮ้ยมันยากนะครับมันยากดูแล้วมันยากอุ้ยเราทำไม่ได้นะครับเรากังวลนะครับนะครับหลายคนก็อาจจะมองแล้วโอ้ยง่ายง่ายนะครับในความง่ายนะครับ นะครับ บางคนเห็นแต่ภายนอกว่ามันง่าย นักเรียนก็ ทำโดยประมาทหรือพอมาลองทำเองแล้วอาจจะทำไม่ได้ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนะครับ บางคนมองกันคนละมุมนะครับ คนปฏิบัติอาจจะดูยาก คนไม่ปฏิบัติอาจจะดูง่าย ใครๆก็ทำได้ แต่ทำแล้วจะสวยไหมก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการทำงานทุกๆการทำงานนะครับ ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ เข้าใจ นะครับ แล้วก็ใส่ใจนะครับ ใส่ใจการทำงานนะครับ ถ้าทำงานออกมาดีนะครับ มันก็จะเรียบสวยตรงนะครับ แต่พวกนี้ ไม่เป็นไรนะครับ สวยไม่สวยไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับ เพียงแต่ว่าเราฝึกเฉยๆนะครับ แต่สำคัญที่สุดก็คือเวลาเราต่อสายไฟนะครับ พันและต่อสายไฟ ต้องแน่น นะครับ ต้องแน่น แล้วก็ต้องมากกว่าห้ารอบนะครับ มันจะได้ปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะตอนนี้นักเรียนลงมือทำนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ชิ้นแรกก่อนนะครับ ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ อย่ารีบไปสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนรีบร้อนไปนะครับ เดี๋ยวผิดพลาดมานะครับ ครูก็จะตรวจดูนะครับ เวลาการตรวจงานส่งงานนักเรียนก็หนึ่ง นะครับ ครูจะดูว่าหนึ่งนักเรียนปอกตามกติกาไหมนะครับ การปอกแบบ เก้าสิบ องศานะครับ นะอันที่สองก็จะเป็นแบบ สี่สิบห้า องศานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอนะครับ รอเพื่อนสักแป๊บนะครับนะไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ทำรีบไปบางทีมันเสียหายนะครับ นะครับงบประมาณเรามีจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ใช้งานได้ดีนะครับ ถ้าเราไปปฏิบัติจริงๆนะครับ ที่บ้านเรานั้นเราต้องตัด ออกไปนะครับ บางทีมันผิดพลาดเราต้องตัดทิ้งนะครับ พอตัดทิ้งสายไฟก็สั้นลงสั้นลงสั้นลง นะครับ เวลาเราต่อสายไฟแล้วมันสั้นมากๆนะครับ เราไปฝืนมัน นะครับ เราไปฝืนต่อและพันบางทีอาจจะหลวมได้นะครับ เวลาโยกออกมาดึงออกมาแล้วก็เสียบเข้าไปอาจจะมีการหลวมมีการขาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ ไปอย่างช้าๆแต่ชัวร์นะครับทำครั้งเดียวให้ผ่านไปเลยนะครับอย่าไม่ต้องมาเสียเวลาทำหลายๆครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับ อันที่หนึ่งครูก็จะรอนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปต่ออันที่สองนะครับ อันแรกช้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวพอไปงานที่สองก็จะทำไวขึ้นนะครับ ต่อมาเส้นที่สองนะครับกำหนดให้เป็นเส้นสีฟ้าหรือเส้นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งในระเบียบของการไฟฟ้านะครับเขาบอกว่าสายสีเทาหรือสายสีน้ำตาลนะครับ เป็นสายมีไฟหรือสายลายนะครับ สายสีน้ำเงินนะครับนะครับ พี เอ หรือการไฟฟ้ากำหนดให้เป็นสายดินนะครับ หรือสายนิวตันนะครับ เป็นสายที่ไม่มีไฟ เพราะฉะนั้น เราต้องต่อให้มันถูกต้องตามระเบียบของการไฟฟ้านะครับนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต่อผิดปุ๊บเขามาตรวจสอบเขามาประเมินแล้วนะครับ เขาก็จะไม่อนุญาตให้ติดตั้งมิเตอร์วัดไฟ นะครับเพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะครับด้านนี้ก็คือลายสายมีไฟนะครับสีน้ำตาลนะครับหรือสีเทาแล้วแต่คนเรียกนะครับสายสีฟ้าสายสีเงินสายที่ไม่มีไฟนะครับแต่ถ้ามีไฟสองเส้นแสดงว่าเราต่อหลวมนะครับหรือมีการช็อตวงจรนะครับเพราะฉะนั้นต้องเช็คมันจะมีไฟสายเดียวนะครับอ่าอันที่สองนะครับใช้สีน้ำเงิน กะคะเนเหมือนกันนะครับใช้หลักทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับการคาดคะเนหรือจะไปเทียบกับข้อนิ้วเราเหมือนเดิมก็ได้นะครับการปอกแบบนี้เป็นการปอกสี่สิบห้าองศานะครับเหมือนเราเราดินสอนะครับจดใบมีดแล้วก็ปอกไปด้านหน้านะครับปอกเหมือนปอกอ้อยเลยนะครับหนึ่งนะครับสองอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ปอกเฉียงเฉียงไปอย่างนี้ก็ได้นะครับเฉียงเฉียงแบบนี้ก็ได้นะครับ เฉียงไปให้ครบนะครับครบรอบหรือบางคนจะเหมือนกับปอกอ้อยก็ได้นะครับกรีดไปให้สุดแบบนี้ก็ได้นะครับ นะครับกรีดไปแบบนี้ให้สุดก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้สี่สิบห้าแล้วนะครับนี่ นะครับ แต่ของครูนะครับอ๋ออย่าลืมเก็บใบมีดด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย ของครูก็เมื่อครบรอบแล้วก็หมุนเหมือนเดิมครับบิดหมุนเหมือนเดิม นะครับแต่มันยังไม่ออกก็ค่อยๆเลาะนะครับนี่นะครับจะเป็นสี่สิบห้าองศา เห็นไหมครับ นะครับสี่สิบห้าองศามันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับเป็นการเหมือนปอกเราแบบเราดินสอนะครับก็ หมุนปอกสายไฟออกไปเหมือนเดิมนะครับ นะคนคาดคะเน ตรงเป๊ะนะครับมันก็จะได้เท่ากันนะครับอย่างนี้เป็นตัวอย่างนะครับเท่ากันไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะครับ นะครับเป็นการคาดคะเน นะครับหรือนักเรียนจะปอกให้มันเท่ากันก็ได้เพื่อความสวยงามก็ไม่ได้ห้ามนะครับ นักเรียนสามารถปอกใหม่ก็ได้นะครับนี่ นะครับปอกใหม่แบบครูก็ได้นะครับเฉียงสี่สิบห้าองศา นะครับ เอาที่นักเรียนสะดวกนะครับ นะครับ การปอกเท่าไม่เท่าไม่เป็นไรครับเราคาดคะเนเอา นะครับมันปัจจัยตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวกันนะครับแต่เราจะปอกอ่ะ อยากให้เท่ากันก็ได้นะครับก็เก็บเศษ วัสดุไว้บนโต๊ะนี่แหละนะครับเราจะได้ไปทิ้งขยะ ได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็สะอาดเป็นระเบียบ อ่าเสร็จแล้วสองอันนะครับสองอันแล้วนะครับ อันหนึ่งจะเป็นแบบเก้าสิบอันหนึ่งจะเป็นแบบ สี่สิบห้าองศานะครับเห็นไหมครับนักเรียนก็ ดูตัวอย่างนะครับ นะครับสวยไม่สวยไม่เป็นไรครับนะครับเรามาเรียนรู้เดี๋ยวเราทำบ่อยๆเราฝึกฝนบ่อยๆเราก็จะทำเป็นนะครับแล้วก็สวยงาม ส่วนใหญ่หลายคนก็จะทำแบบเก้าสิบองศาแบบนี้นะครับนี่แบบสีน้ำตาลนะครับมันดูสวยงาม นะถ้าไปปอกแบบเราดินสอมันไม่เท่ากันนะครับดูอาจจะไม่สวยงามแต่อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ปัญหานะครับเราแค่อยากให้รู้เฉยว่าการปอก สายไฟนะครับมีอยู่สองวิธีก็คือแบบเก้าสิบและแบบสี่สิบห้าองศานะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนค่อยๆปอกไปนะครับปอกไปอย่าลืมเก็บใบมีดให้เรียบร้อยนะครับ วางมีดวางอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับหนึ่งเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับหลายคนบอกว่าอาจจะสวยงามกินไม่ได้นะครับแต่จริงๆสวยงามเราฝึกไว้นะครับฝึกทำงานให้เป็นระเบียบฝึกทำงานให้มีความเรียบร้อยนะครับเราฝึกบ่อยๆเป็นนิสัยของเรานะครับเป็นพฤติกรรมของเรานะครับ เราก็จะจดจำเอาไปใช้ตลอดชีวิตนะครับงานก็จะออกมาดีออกมาสวยงามนะครับ นะครับแต่ละคนมีศักยภาพต่างกันนะครับครูเข้าใจนะครับนักเรียนก็ค่อยๆปฏิบัติไปค่อยๆฝึกฝนไปครับนะครับ มันไม่ได้เสร็จในวันเดียวนะครับเหมือนที่สุภาษิตก็บอกว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างแค่วันเดียวเสร็จนะครับเรามาฝึกฝนมาเรียนรู้มาพัฒนาตัวเองนะครับในด้านช่างนะครับซึ่งในระดับมัธยมอาจจะไม่มีเปิดรายวิชาเหล่านี้ นะครับหรืออาจจะไม่ชัดเจนในรายวิชาเหล่านี้ นะครับ นะครับซึ่งถามว่ามีไหมนะครับ เราอาจจะเรียนในระดับม สองนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับการต่อวงจรไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นการต่อแบบเบื้องต้นทั่วไปอันนี้เราก็เรียนรู้เบื้องต้นนะครับแล้วก็ฝึกเข้มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ นักเรียนค่อยๆทำไปครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับเดี๋ยวมีดจะบาดนะครับงานจะออกมาไม่สวยนะครับ นะครับเดี๋ยวจะได้คะแนนน้อยนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนค่อยๆปฏิบัตินะครับค่อยๆทำ นะครับอ่ะครูก็จะรอไปเรื่อยนะครับแล้วก็อธิบายไปเรื่อยๆนะครับมีปัญหา สงสัยนะครับก็สามารถสอบถามได้ยกมือสอบถามได้นะครับทำไม่ได้ หรือมีปัญหาอะไรก็จะได้เข้าไปช่วยแก้ปัญหานะครับนะเข้าไปช่วยเราพัฒนานะครับนะครับเราไม่เคยเป็นเรื่องปกติครูก็เหมือนกันนะครับ ก็ไม่เคยมาก่อนนะครับก็มีข้อผิดพลาดบ้างนะครับก็ ยกมือถามครูผู้สอนนะครับท่านก็ไปอธิบายท่านก็ไปทำตัวอย่างให้ดู เราก็ไปเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะครับนะครับเพราะฉะนั้น หลายสิ่งหลายอย่างนะครับเราก็เอาไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับในอนาคตเราอาจจะ เป็นอาชีพของเรานะครับหรือบางคนเราก็ไปดูกับความฉ้อโกงนะครับหรือความประมาทของผู้รับเหมานะครับนะครับบางทีมันก็เป็นผลพวงในอนาคตนะครับ นะครับเกิดไฟฟ้าลัดวงจรไฟไหม้บ้านเรานะครับมันก็จะเกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับนะครับอย่าประมาทอย่าเลินเล่อนะครับไฟฟ้าไม่มีตัวตนนะครับการทำงานก็ต้องมีความชัดเจนมีความ รอบคอบนะครับแล้วก็ต้องปลอดภัยด้วยนะครับ